เมื่อวันก่อนนะครับ วันที่ 17-18 ผมได้เข้าร่วมงาน Success Academy ของ Atomy นะครับ ผมได้รับสิ่งที่ผมได้รับกลับมาผมมีอยู่ 3 อย่างที่ผมอยากจะนำมาแชร์มากๆนะครับ ข้อที่ 1 เลยนะครับ คือมันเหมือนกับการที่ผมได้ไปกู้คืนความฝันที่ผมเคยทำหล่นหาย มันนานมากๆแล้ว ในชีวิตจริงนะครับ เรามักจะถูกความจำเป็นบีบให้ลดขนาดความฝันลง เพื่อให้พอดีกับรายได้ แต่ในงานนี้ครับ ช่วงเวลาที่สั่นสะเทือนอารมณ์ที่สุด มันจะเป็นตอนที่ได้เขียน life scenario หรือการได้ฟังคน ที่เขาได้เขียน life scenario เนี่ยขึ้นไปแชร์และก็แบ่งปัน สิ่งที่ผมได้มันได้รับมากกว่าความกล้าที่จะกลับมาฝันใหญ่อีกครั้งครับ ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อคนที่เรารัก ภาพของบ้าน รถ หรือการศึกษาของลูก ที่หลายคนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันได้กลับมาชัดเจนจนทำให้น้ำตาซึม และกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนชีวิตที่ทรงพลังที่สุดครับ และสิ่งที่ได้ข้อที่ 2 ครับ ก็คือความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเราเอง ว่าตัวฉันเองก็ทำได้ เมื่อผมได้เห็น Imperial Master ครับ หรือผู้นำที่ประสบความสำเร็จขึ้นบนเวที หลายคนครับ Imperial หลายคนเนี่ยไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่ดี บางคนติดลบ บางคนล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเขายืนหยัดสู้จนถึงเส้นชัยครับ มันไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจนะครับ แต่มันคือหลักฐานที่มีชีวิต ที่ทำลายกำแพงความสงสัยในใจของเรา ความรู้สึกตื้นตันใจจึงเกิดขึ้นเมื่อเราตระหนักว่าความสำเร็จไม่ได้สงวนไว้สำหรับคนที่เก่งเท่านั้นครับ แต่มันมีไว้สำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ต่างหาก และคนคนนั้นมันก็สามารถจะเป็นเราได้เช่นกัน และข้อที่ 3 ครับ สิ่งที่ผมได้จากงาน Success Academy ก็คือ พลังของจิตวิญญาณครับ และวัฒนธรรมของการให้และการแบ่งปัน Atomy นะครับ เขามีคติพจน์เรื่องการถนอมจิตวิญญาณครับ ซึ่งมันแตกต่างจากโลกธุรกิจทั่วไปครับที่เน้นแค่ตัวเลข บรรยากาศในงานนะฮะที่ทุกคนปรบมือ ทุกคนโห่ร้อง ร้องไห้และยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นอย่างจริงใจ มันคือพลังงานที่หาได้ยากมากๆครับ ในสภาพการปกติ ความรู้สึกอบอุ่นในใจ ว่าเราไม่ได้สู้อยู่เพียงลำพังนะ เราจะสัมผัสได้ถึงพลังของระบบและ partner ที่จะพร้อมประคองกันไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ปลอดภัยที่เงินซื้อไม่ได้จริงๆครับ ทุกท่านครับ ก่อนหน้าที่ผมจะได้เข้างาน Success Academy น่ะ ผมต้องยอมรับตรงๆก่อนว่า ผมมีคำถาม ว่าเรามาทำไมวะ จะต้องมานั่งฟังเรื่องเดิมๆ หรือแค่มาปรบมือเพื่อเชียร์คนอื่น แต่คำตอบที่ผมได้รับครับ มันกลับไม่ใช่แค่เรื่องของวิธีการทำธุรกิจเลย แต่มันคือการทำเรื่องของหัวใจล้วนๆ และ3สิ่งที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ครับ มันคือสิ่งที่สั่นสะเทือนความรู้สึกของผมที่สุด ผมเชื่อครับ ว่าใครที่กำลังหมดไฟหรือสงสัยในตัวเอง คุณลองพาตัวเองมาสัมผัสบรรยากาศนี้สักครั้งนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณน่ะมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด เจอกันที่ความสำเร็จนะครับ ผมทูลอิสรวัฒน์ ปวินทกานต์